สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ วันนี้นะคะ น้องแบมเป็นแขกรับเชิญในรายการ Naver Now นะคะ กับแบมแบม X ซึงกิซิปคูณสองนะคะ ที่ในรายการนะคะก็มีการสัมภาษณ์ถึงเรื่องงานที่ผ่านมานะคะ กับชาม X แบมแบมนะคะ มีการเล่นเกมนะคะ และร่วมรับประทานอาหารกับซึงกิด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่านูนาซึงกิเนี่ยดูแลน้องแบมแบมดีมากนะคะ สนุกมากเลยนะคะ แล้วซึงกินะนางก็เป็นคนที่แบบว่าตลกเฮฮานะคะ และซึงกิเนี่ยก็ได้สอนท่าเต้นให้กับแบมแบมด้วยนะคะ ในเพลง Queendom ของ Red Velvet นะคะ โอ้โห เต้นเป๊ะมากเลยค่ะน้องแบม น่ารักมากๆเลยนะคะ และ Chuseok SEULPECIAL with BamBam นะคะ น้องแบมบอกว่าขอบคุณที่เชิญมาออกรายการ เพราะทำให้ไม่ต้องอยู่คนเดียว ปกติวันชูซอกจะอยู่คนเดียวกับแมว คนส่วนใหญ่ก็จะกลับบ้านไปเจอครอบครัวกัน ก่อนหน้านี้ก็จะมีมาร์คฮยองกับแจ็คสันฮยองมาอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อน เพราะเป็น member ต่างชาติ แต่ว่าตอนนี้สองคนนี้ไม่ได้อยู่เกาหลีแล้วนะคะ แล้วซึงกินะคะก็ได้ถามว่าแบมแบมเนี่ยคงจะคิดถึงบ้านมากเลยนะคะ ส่วนน้องแบมแบมนะคะก็ตอบกลับว่าผมเนี่ยไม่ได้กลับบ้านมา หนึ่งถึงสอง ปีแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ติดต่อกับครอบครัวเรื่อยๆนะครับ อ่านะคะ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะ ในงานวันซูซอกเนาะ และคลิปนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ